ต่อกันจาก เพชรหึง33และ35ที่แล้วเราเลี้ยวขวาออกมาก็จะเข้าถนนเพชรหึง ซึ่งกลับลงไปก็จะไปบาไปถึง พระประแดง แต่เราจะเลี้ยว เข้าบางน้ำผึ้งซอยเพชรหึง26ป้ายก็จะมีบอก พิพิธภัณฑ์คลองลัดโพ สายมือนี่ก็จะ ซอย เพชรหึง28นี่ก็จะเข้าไปตลาดน้ำได้เหมือนกันจะเข้าด้าน ข้างๆซึ่งจะติดกับสวนเพลง ในบางน้ำผึ้งในตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง อันนี้รถจะเยอะหน่อย เพราะว่าเป็นถนนเหล็กและเมน สวัสดีครับ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพต่อองค์การอบต.บางกอกบัว ถ้าเราเลี้ยวซ้ายออกไปจากซอย33หรือ35ตะกี้เนี่ยก็จะไปที่ วัดบางกอกบัว ที่เราผ่านมาในครึ่งรอบ แรก ต่อครึ่งรอบหลังเนี่ย มันใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวต้องต่อเมมใหม่ นี่ มันใครไม่รู้นะ มีตา นั่นด้วย สภาทนายความอ๋อ บางทีก็ไม่ค่อยได้สังเกตว่า มีอะไรเหมือนกัน เพราะพอถนนใหญ่แล้วไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ ไม่ค่อยจะดูอะไรมากก็จะปั่นเข้าซอยอย่างเดียวเข้าซอยไปบางน้ำผึ้งอย่างเดียว ที่นี่ก็ยังมี ปากตรงข้ามปากซอย26ก็ยังมีโลตัสเอ็กเพรสอยู่ ให้บริการ แข่งกับโชห่วยของเรา ซึ่งไอ้อะไรนะจุพรมันจะเปลี่ยนเป็นโชว์สวยของมันบ้าป่ะ <laughs> โชห่วยดีๆอยู่แล้วภาษาจีนเขาให้มาดีอยู่แล้ว แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายเข้าเพชรหึง26เพื่อจะตรงเข้าวัด บางน้ำผึ้งในหรือตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง สองข้างทางฝั่งทางก็จะมีขายของ ผลไม้ ด้วย วันนี้ตลาดบางน้ำผึ้งไม่ปิดเพราะว่าเป็นวันหยุดราชการก็ยังมีคนเที่ยวอยู่ แต่ไม่แน่ใจว่าในตลาดจะมีร้านขายของเยอะหรือเปล่า ก็อาจจะหยุดกันบ้างเพราะว่า เขาก็คงไปเที่ยวบ้างอย่าไปเที่ยวบ้างนะแม่ค้า แต่ตามระเบียบแล้วเขาไม่ให้หยุดเพราะว่า มันจะเสีย ระบบการปกครองก็คือถ้าเกิดลูกค้ามาไม่เห็นร้านเขาก็ ใครจะมาแล้วฮะใช่ไหม